สามสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
คร
ครับ
ับ
ับ
พวกเรานักแสดงจากลาปุยเดอะซีรีส์ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับผม
ลาปุยเดอะซีรีส์ฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
อ่ะ เริ่มจาก
ครับ ผมพีนะครับ รับบทเป็นพัดครับ
ครับ
ครับผมไตเติ้ลระบบแสงใต้ครับ
ครับผมเสือครับรับบทเป็นแสงเทียนครับครับผมคอปเตอร์ครับรับบทเป็นลมฝนครับ
ครับ ความรู้สึกวันนี้จากแฟนมีตเพื่อมาดู อี พี เจ็ดกันเนาะ อี พี ที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นยังไงบ้างเอ่ยกระแสตอบรับดีมากกับลาปุยครับผมลูก
ดีมากๆเลย
เออ
ผมจะไปที่ไหนจะพูดตลอดว่า ภูมิใจเหมือนพวกเราก็หายเหนื่อยไปด้วยในตัว เพราะว่าอย่าง อี พี แรกเปิดมาเนี่ย อันดับต่ำกว่า ยี่สิบ อีกฮะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสูงขึ้นมาทุก อี พี เลยก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยแทนนักแสดงกับทีมงานคนอื่นๆด้วยครับ
อืม
เสือลูก
สำหรับตัวเสือก็รู้สึกว่าแบบมันเกินคาดกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยแบบ ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีวันนี้ก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่แบบคอยติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจซีรีส์เรามาโดยตลอดครับ
อย่างอย่างวันนี้มาเหมือนกับจัดแฟนมีตสำหรับ อี พี เจ็ดเนาะความพิเศษมันจะมีอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็แน่นอนครับวันวันนี้เป็นเป็นอีกอีกเอ่อเรียกว่าเป็นเป็นอีกครั้งแล้วกันที่ที่ได้มาดูในโรงภาพยนตร์นะครับ
ครั้งหนึ่ง
นอกจากวัน press con ก็วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่จะไม่เหมือนกับทางช่องวัน แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน iQIYI แต่ว่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น
ครับผม
เออ
คือเราเราจะเสริมฉากพิเศษที่
ครับ
ถ้าฉากเนี้ยถูกฉายในจอใหญ่ มันจะพิเศษมากๆ เราก็เลยทำการจัดแฟนมีตในโรงภาพยนตร์ครั้งนี้ขึ้นมาครับผม
อืม
มันมันมันพิเศษอะไรยังไงหลายคนว่าทำไมถึงเลือก อี พี เจ็ดมาเป็นเออจัดในโรงจัดเป็นแฟนมีตอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใครก็ได้คอปเตอร์ไม่รู้
<laughs> ฮะ
ก็
มันพิเศษยังไงครับ
พิเศษยังไง เอาแบบไม่ spoil
เออไม่ spoil นะ
เกือบมีไข่ดาว มันจะเยอะกว่าธรรมดานิดนึง
เกือบมีใครนะคือพิเศษเกือบพิเศษ
อ๋อ
อ๋อนางเล่นมุกเออ
ครับ
เออ
ครับ
<laughs> คือทุกทุกคนจะได้เห็นแหละความพิเศษ
ครับ
ครับ
อะไรอย่างนี้สำหรับอีพีนี้
ไม่ก็ก็ก็จริง ๆ เหมือนเราอยากแบบจัดกิจกรรม ร่วมกับแฟนๆ มากกว่า เพราะว่าอย่างแบบ
ใช่
อี พี หนึ่งถึง อี พี เจ็ด เนี่ยเรายังไม่ได้เจอแฟนๆ มากเท่าไหร่เท่าที่ควรครับ ก็ทางผู้จัดก็เห็นว่าเราก็น่าจะมีกิจกรรมอะไรร่วมกับแฟนคลับได้บ้างก็เลยจัด อี พี เจ็ด ขึ้นมาครับ
เออ
ใช่ เหมือนเป็นการขอบคุณด้วยที่ทุกคนพาเราไปสู่เทรนหนึ่งกันมาตลอด
ใช่
หก อี พี ที่ผ่านมา ก็
ได้
วันนี้ก็เลยให้ทุกคนได้ดูเป็นแบบลงทะเบียนเลย
แบบมีไข่ดาว
แบบพิเศษ
เพราะว่าพิเศษ
พอแล้ว อย่าขยี้ไม่เอา
ครับ
เห็นเห็นบรรยากาศโดยรอบยังไงบ้าง
อืม
ใช่ครับ
กับความสำเร็จของลาปุยเนาะแฟนคลับแบบโอ้โหเยอะมากมากันแบบแน่นหนาเลย
ครับ
อืม
อ่ะแต่เป็นตัวแทนก็ได้
ครับ ก็ดีใจนะครับดีใจที่เห็นทุกๆคนมากันเยอะขนาดนี้
ครับ
ลงทะเบียนหนึ่งนาทีแรกเหมือน
เออ
หนึ่งพันสองร้อย ที่ไปแล้วอะครับใช่
ใช่
แต่ว่าเรารับแค่ ห้าร้อย ที่ก็ก็เสียดายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออพี่พี่อะลูกเห็นพลังแฟนคลับที่แบบมา
ทำ
support มาอะไรพวกเราเยอะขนาดนี้ทั้งที่แบบซีรีส์ยังไม่จบเลยอะไรเงี้ย
ก็ดีใจเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าแบบถือว่าเป็นครั้งแรกของผม แล้วก็น่าจะของเพื่อนๆด้วยที่บอกว่ามีแรงแบบ support เยอะขนาดนี้ก็ขอให้ทุกคนก็ support ซีรีส์เรื่องเราต่อไปนะครับ แล้วก็นักแสดงทั้งสี่คนหรือรวมถึงคนอื่นๆด้วยฝากให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ทีมงานคนอื่นๆด้วยครับผม
ครับอย่างอย่างอย่างเทรนที่มันติดทั้งเทรนไทยเทรนโลกไปอะไรอย่างเงี้ยเสือเรายังไงบ้างแฟนคลับเขาแบบจับติดเทรนตลอดเลยทั้งหนึ่ง
อะไรนะครับ
อี พี ทุกเกือบทุก อี พี เลยที่ติดเทรนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเรามีความรู้สึกไงแฟนคลับเออเขา support เรานะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ ก็รู้สึกแบบ
เออ
ผมเหรอ ผมอังกฤษเหรอ ว้าแย่แล้ว
<laughs>
<laughs> เป็นเติ้ลดีกว่าก็เป็นอังกฤษอะ
ช่วยกันช่วยกันอ่ะ
อ่ะ
อ่ะนิดหน่อยอ่ะ
อ่า
ก็
เสือก็ได้
thanks all fan เอ่อ all inter fan แล้วก็ Thai fan ที่แบบคอย support เรามาตลอดนะครับผมก็นั่นแหละก็ขอบคุณมากๆนะครับ
อืม อืมครับผมก็ we really hope to um เขาเรียกว่า um further our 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 series to to become like not only Thailand trends but happens in the um uh in in inter international more like more country to support us, and we hope to we will continue to become great actor ครับผมครับผม
อ่า
อ่า
ครับครับ
อ่ะได้ดูเดี๋ยว อี พี เจ็ดไปแล้ว อี พี ต่อต่อไปแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองยังไงบ้างลอง จะมีแบบความพิเศษอะไรไหมสำหรับลาปุยครับ
โอ้ เนี่ยก็ก็ที่เราแบบจัด อีพีเจ็ด
ครับ
มาก็เหมือนกับว่ามันเป็นแบบจุดเริ่มความแบบความ
จุดเริ่ม
ความ
เข้มข้นของเรื่องในแบบของลาปุยเลยเนาะ
ใช่ จาก อี พี เจ็ดนี้เป็นไข่ดาวใช่ไหมครับ อี พีแปด
อืม
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองจะเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรครับ
ดรยังไงลูก
เร็วมาก ไข่เจียว
อ่าอย่างตี
อ่
อ่า
เพิ่มให้ตี
าตีเพิ่มเป็นไข่เจียว
เออ
เพิ่มให้
ใส่เนยด้วย
ใส่เนยด้วยหอมอะไรยัง
ครับ เออ
อืม
ครับ
แล้วส่งมาเร็วมาก
ครับผม
สำหรับ อี พี ที่เหลือต่อต่อไปมันจะยังไงลูกความสนุกสนานความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรา
อืม
เราก็เราก็จะค่อยๆคลายปมแล้วคือเราเราปูปมกันมาเล็กๆน้อยๆเนาะจังหวะที่ผมโดนทุบหลังอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ก็อาจจะได้ได้คลายคลายความสงสัยที่แฟนคลับทุกคนสงสัยแล้วก็พูดในทุกๆ อี พี ที่ผ่านมามากขึ้นจนจนไปถึงตอนสุดท้ายก็อยากให้รอดูครับ
ใช่ครับ อืม
ใช่
แต่ผมว่ามันจะมีปมเพิ่มนะ
อ่าเดี๋ยวรอดู
เออ
อ่าต้องมีได้ให้ด้วย
อ่า เออ
นิดนึงมันจะเป็นปมยังไงอะไรยังไงครับ
จะได้ใคร
เนี่ยครับปมก้อนใหญ่ยืนอยู่ข้างผมเนี่ยครับ
ที่เหลือ
ครับ
หลังจากที่ทุกคนก็เห็นแบบ teaser ของตอนที่หกมาเนาะ
ครับ
เออ
อืม
ก็แบบมีคนแบบไม่พอใจที่คนอื่นเขามี soulmate อะ
มันไม่ไม่มีอะไรอะ
เออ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 
อืม
ไปแล้ว
ครับ
ก็คือฉากแบบจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็อาจจะแบบเอออยากดูอยากเห็นกันว่ามันจะมีเพิ่ม
ก็ประมาณนั้น
ก็ได้เห็นกันมากขึ้นอยู่แล้วครับผม
อะไรกันไงลูก นะ
อ๋อใช่ใช่
ฉากฟินๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกได้ว่า เหมือนตอนก่อนหน้านี้หมอพัดกับแสงใต้ก็เพิ่งรู้จักกันใช่ไหมครับเพราะว่าได้รู้จักกันมามากขึ้นเนี่ยก็น่าจะมีอะไรให้คนติดตามกันมากขึ้นครับ
อ่า
ใช
อ่า
่
อืมครับผม
อาจอาจจะอาจจะไม่ได้ช็อต feel เหมือนครั้งสองครั้งก่อนหน้านี้ที่ที่ที่มีในซีรีส์
เออ จ้ะ
ครับ
ครับใช่ครับน่าอาจจะได้เห็นแบบเต็มเต็มแหม <laughs> มาทางผมเลยนะ
ไม่ก็พี่เขาบอก
อ๋อ
เออครับ
พี่ spoil
ใช่อาจจะได้เห็นเต็มเต็มมากขึ้นหรืออาจจะไม่ได้เห็นก็ได้อันนี้
ครับ
เออ
อ่
เอ๊ะ
ไม่ spoil ไม่
า
ไม่ spoil
spoil
ปล่อยให้ติดตามกัน
ก็ได้
พี่
ไม่ spoil
ดู
พี่เสือหน่อยอาจจะแบบเออมี spoil พี่หน่อยว่ามันยังไงครับฉากแบบจิ้นฟินลูก
อันที่ผมได้ดูมาผมบอกเลยว่าแบบ ทุกคนต้องนั่งตัวเกร็งกันแน่นอน อี พี เนี้ยผมบอกเลย
ทำไมฮะ
เพราะอะไรลูก
หนาวไงแอร์ในโรง
อ๋อหนาวมันมัน
เฮ้ย
หนาว
ร้อนมันหนาว
อันนั้นมันขนลุกมันเล่น
มันพูดได้เหรอพี่จี้
เฮ้ยครับ
เอออ่ะคอปเตอร์ยังไงลูกเรามีไหมจากแบบเออ
ครับ อ๋อ spoil เหรอครับ
spoil เราชอบหลุดไง
อ้าวอ้าว
<laughs> ตาตามาแล้ว
ถ้างั้น ก็ อืมก็ใช้คำว่าฝนมันจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆดีกว่า
อ่
อ่า
อ๋อใช่ใช้
า
spoil แล้วครับอันนี้ spoil ละ
ครับ
อาจจะมีพายุใหญ่เข้าก็ได้ใครจะไปรู้
ใช่ ใช่
อืม
คือการันตี อี พี ที่เหลือก็คือจัดเต็มสนุกแน่นอนสำหรับลาปุยเนาะ
ใช่ครับผม ครับ
กราฟพุ่งแบบว่า ปื๊ดขึ้นไปเลย
อ่า
อุ้ยสายสายเอาไม่มีสายเลย
เอา
ครับ
จากจากความสำเร็จจะมีจัด fan meet ด้วยหรือ มี plan ไว้ไหมหรืออะไรยังไงถ้าเราฟังครับ
อืม มีมีทางทางผู้จัดก็มี
โอ้
plan plan ได้ได้พูดถึง
จาก
plan ในอนาคตไปแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าเรื่อง
อืม
อี พี Final อี พี หรือว่ากิจกรรมในอนาคตก็อยากให้รอติดตามทาง Official ของลาปุยแล้วกันว่า
อืม
รายละเอียดงานจะเป็นยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ครับผม
อ่ะมีอะไรเสริมไหมแฟนบง fan meet เราจะได้เห็นกันตอนไหนลักษณะเป็นยังไงหรือจะไปมีต่างประเทศด้วยอะไรอย่างนี้ท่านถึงขั้นนั้นไหมครับว่าแฟนอินเตอร์เราก็มี
อัน
อืม
เยอะ
ก็
จริงๆจริง
ยังยังคุยกันไม่
รอ
ยังยังคุยกัน
ได้แบบยังไม่ได้ข้อสรุปขนาดนั้นที่จะพอมาบอกได้
ใช่ครับแต่ว่า ตอนนี้ก็มีคุยคุยกันไว้อยู่ว่า Final อี พี เนี่ยอาจจะมีทางจัดในโรงอีกครั้งหนึ่ง
ใช
ก็
่
ลง อี พี หนึ่งก็ ย่อมเยา อี พี เจ็ดก็ขึ้นมาหน่อยครับ
อ่า อี พีสุดท้ายอ่ะ
อี พีสุดท้าย
Final อี พี ก็คาดหวังว่า จะมีแฟนๆมากขึ้นครับผม แล้วก็อาจจะได้ไปต่างประเทศอะไรนี้ไหมก็เป็น
เออ
future plan ที่เรายังไม่ได้ข้อสรุปขนาดนั้นครับผม
ครับเอออันนี้ อี พี พิเศษหลังจากจบ อี พี สิบสอง อี พี ไปแล้ว มันจะมีทำเพิ่มอะไรไหมหลายคนอาจจะเรียกร้องอยากเห็นเพิ่มอีกสักหนึ่งถึงสอง อี พี อะไรอย่างเงี้ยลูก มันพอจะมีโอกาสไหมเสือ
มีไหม
อ๋อ
มีไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแบบไปถามพี่ๆผู้จัดกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ
ว่าบอกได้หรือเปล่า เอ๊ะ
เอ้า
มันอาจจะยังพูดไม่ได้
บอกได้ไม่ได้คืออะไร
แต่แต่แต่มันเหมือนว่ามีแล้วนะ
ไม่ เอาเห
หรอ
หรอครับ
รอ
ใช่
เผลอๆพี่เผลอๆพี่รู้จัก
แต่
<laughs> พี่อาจจะรู้มากกว่าผม
รู้ดีมากผมครับ ครับ
ถามแบบพี่เอกมาแล้ว
อ๋อ
เออหรือหรือเราพอจะพูดได้ว่าเอออยากให้แบบแฟนๆเราติดตามจบ อี พี สองไปแล้วจะมีแบบพิเศษหนึ่งสองสาม อี พี ให้แบบเออให้แบบได้ดูกันอีกอะไรอย่างเงี้ยลูก
อืม
ก็
ก็เห็นพี่ๆเขาพูดไว้อยู่
กล้าเออ
ก็จะเป็นเออ
ก็กล้าพูดได้ว่าถ้ากระแสยังดีแบบนี้ต่อไปนะครับก็อาจจะมี
อืม
special อี พี สักหนึ่งถึงสอง อี พี ให้ทุกคนได้ติดตามครับผม
ใช่
อืมครับ
ก็ฝากติดตามกันได้เนาะ
ใช่ครับ
อ่าสุดท้ายอยากให้ฝากแบบอ้อนๆแฟนคลับหน่อยครับเขาแบบ support เรากับซีรีส์เรื่องนี้ครับอ่ะเริ่มที่ใครก่อนก็ได้คอปเตอร์หรือพี่เสือก่อนได้เลย
ครับ
อ๋อ
นะ
ก็ก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับลาปุยฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอครับ
ครับ
ทางทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางไหนครับ
ทาง iQIYI นะครับผมหรือว่า ไอ คิว ดอท คอม นะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งเป็นต้นไปก็อยากให้ทุกคนมาดูลาปุยกันเยอะๆนะครับ
อืม
ผมก็มันสนุกจริงๆ อันเนี้ยพูดกี่รอบก็เลยต้องบอกว่ามันสนุกจริงๆ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ
ครับ
ดูแล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วย
ใช่ครับ ก็ เรียกได้ว่า จะได้เห็นถึงความทุ่มเทของนักแสดงแล้วทีมงานในเรื่องนี้จริง ๆ ครับผม เพราะว่า พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้แสดงแค่ หลาย ๆ อย่าง เราแสดงตั้งใจจริง ๆ กับเรื่องนี้ก็ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามกับความตั้งใจของพวกเราด้วยครับ
สุดท้ายหน่อยครับ
อ่ะ ปิดจบแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ปิดจบแล้ว
ปิดจบให้สวยเลยลูก
ไม่รู้จะพูดอะไรละ
ครับก็
ครับ
ขอบคุณ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับทุกๆการ support พวกเราเลยนะครับผมพวกเราเอ่อคอยเข้าไปเช็ค feedback เข้าไปดู feedback ตลอดนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นลาปุยของพวกเราเป็นเพื่อนในทั้งยามทุกข์และยามสุขของทุกคน หรือว่ายามเหงาในช่วงฝนตกก็ตามนะครับ ขอบคุณที่ให้ซีรีส์ของเราเป็นส่วนหนึ่งในทะในการทำให้ฤดูฝนครั้งนี้มันไม่เหงานะครับผมขอบคุณครับ
โอเค